ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารในสนามบินเซ็นไดนะครับ ซึ่ง ที่เรา boarding อ่ะก็จะเป็นตรงนู้นนะฝั่งอินเตอร์ ทีนี้ด้านในมันไม่ค่อยมี ร้านอาหารเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปตอนแผ่นดินไหวนะ ตอนเนี้ย เราอยู่ร้านอาหารที่อยู่ในคลิปแผ่นดินไหวอ่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย ที่เรามาตรงนี้เนี่ยเพราะว่า เช็คอินเปิด 3 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกนะ แต่ว่า Security เขาจะเปิด 2 ชั่วโมงก่อนเครื่องออก แล้ว มันไม่มี lounge จริงๆมันมี lounge แต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะมาใช้ร้านอาหารได้ โดยที่เขาจะให้คูปอง 1,200 เยนนะ อันนี้สำหรับ คนที่ถือบัตรทอง Star Alliance นะ หรือว่าบิน Business ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วไปก็จะไม่มีการเช็คอินก็คือเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์เสร็จแล้ว มันจะไม่มีคือเขาไม่ได้เปิดระบบสายพานแบบสนามบินใหญ่อะ เขาจะทำคล้ายๆกับ สมัยก่อนที่ดอนเมืองก็คือพอเราเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยติด tag แล้วเราก็ต้องเอากระเป๋าไปส่งตรงจุดสแกนกระเป๋า Security นะ เสร็จแล้วเขาก็สแกน พอสแกนเรียบร้อยละเขาก็จะ เราก็จะมารอ บนร้านอาหารแถวนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือที่เขาให้ใช้คูปองเราอะมาใช้ได้ ทุกร้านเลย ส่วนข้างในก็จะมีแค่ MMC Cafe อย่างเดียว ก็คือร้านที่เรานั่งเนี่ยแหละ แต่อยู่ด้านในตรงนู้น แล้วก็ สำหรับ การเข้าสนามบิน การเข้า Security เนี่ย เขาจะมี Priority Boarding ให้สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรทอง กับ ที่บิน Business Class นะ ก็จะได้ช่องพิเศษไม่ต้องต่อแถวยาว แต่จริงๆแถวมันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเครื่องบินที่เราบินมันเป็นลำเล็กนะ ผู้โดยสารสแกนไม่เยอะหรอก แต่ว่าแถวสแกนมันมีแค่อย่างละแถวไง ก็คือ priority 1 แถว แล้วก็แถวธรรมดาแถวหนึ่งนะ ข้อดีของการที่เขาไม่ได้มีเราของตัวเองนะ เขาให้เป็นคูปองแล้วเรามาใช้ซื้อของเอาเนี่ย มันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะกินอะไรนะ อย่างเรากินสมมติบางคนกินข้าวมาแล้วก็โอเค สั่งเป็นของหวานแล้วกัน อย่างเงี้ย แต่บางคน ยังไม่ได้กินข้าวมา ก็โอเค เข้าร้านอาหารก็ได้ ไปกินเป็นอาหารหลักมื้อหลักนะ เพราะจริงๆมันก็สั่งอาหารมื้อหลักได้เห็นไหม เนี่ย มันก็ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า คือคนละ 1,200 เยน 2 คน 2,400 เยน ถ้าเกิดเกินกว่านั้นเราก็ top up นะ จ่ายเงินเพิ่มเข้าไปได้ เครื่องบินที่เราบินในวันนี้นะครับก็คือ Airbus A321-200 ทะเบียน B-16225 จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าไฮ EVA จะใช้เครื่องบินแบบ Airbus A330 นะครับเหมือนที่ เบียร์บินไป ฮอกไกโด เมื่อ 3 เดือนก่อนนะ แต่อันนี้ก็คือเป็นหน้าโลคนเดินทางน้อยก็เลยใช้ Airbus A321 นะ เป็นเครื่องแบบ ลำตัวแคบทางเดินเดียวนะที่นั่งแบ่งเป็น 3-3 ถึงเวลา boarding วันนี้ boarding ตามเวลานะ 3:35 เป๊ะๆเลย ไว้มาใหม่แบบหิมะตกหนาๆ A321
您先放在这里好了，我们请地勤来帮您协助您处理，好不好？您的座位是在39。
ที่นั่ง BC มีแค่2แถวนะ Hello ก็จะเป็นที่นั่ง ระยะห่างนะ 1 คืบอ่ะ มันยืดขาได้สุดนะถ้าเกิดว่าได้แถว 26 อ่ะ จะกว้างมาก แถว 26 ใช่แต่ว่าแถว 26 ต้องหันหน้าชนกับแอร์ ตอน take off กับ landing อ่ะ เบียร์ก็เลยไม่เอาแต่มันกว้างจริงๆนะลองดูเนี่ย
จริงๆน่าจะอยู่28 กำลังมีหน้าจอมันจะแบบบอก
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอครับ ไม่มี In-flight Entertainment นะ มีแต่ที่นั่งอย่างเดียว flight time 3 ชั่วโมง ขึ้นปุ๊บเสิร์ฟ เสิร์ฟเก็บ แล้วก็หลับ แล้วก็ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ลงนะ ที่นั่งที่เบียร์นั่งคือ 27K จะอยู่ตรงเครื่องยนต์นะ หน้าเครื่องยนต์นิดนึง สนามบินเซ็นได ไม่ค่อยมี flight inter สักเท่าไหร่ ที่เห็นจอดอยู่ตรงนู้นเป็น flight domestic flight ในประเทศทั้งนั้นเลย เรารอ boarding นะ
ご案内いたします。機内に急な減圧が発生し、酸素マスクが出てきた場合には、まずご自身のマスクを外してから酸素マスクを着用してください。皆様のご協力をお願いいたします。
นะ มื้ออาหารมีให้เลือก2แบบนะ อันนี้ของฮุยเขาจะเป็น ไก่สับ ไข่พะโล้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้ง คล้ายๆกับไม่ใช่กุ้งเทมปุระ แล้วก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันคล้ายๆกับทอดมันกุ้งอะประมาณนั้นนะ ของหวานเหมือนกัน ส่วนเบียร์เลือกเป็นปลาราดซอสมะเขือเทศนะ อันนี้อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ เหมือนจะเป็นมัน แล้วก็ มีวุ้น แล้วก็ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
รากบัว
ฮะ
รากบัว
หรอ มันเป็นขนมหรือเป็น
น่าจะเป็นรากบัวเชื่อม เป็นดองเชื่อม
ผักดองอะ รากบัว แล้วก็นั่นแหละ มีขนมปัง เราแวะพักที่ Lounge สำหรับ Star Alliance Gold ครับ พอมาตอนเย็นเนี่ยคนในเลาส์น้อย อาหารก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาเดินตักได้มีเต็มอยู่ทุกอย่างเลย และสำหรับคนที่เพิ่งทานอาหารและอิ่มมาจากบนเครื่องเนี่ยก็มีของหวานอย่างเช่นไอศครีมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีของทานเบาๆทานเล่นนะ อย่างพวกติ่มซำต่างๆ หรือถ้าอิ่มจริงๆไม่อยากจะทานอะไรเลยก็มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือกาแฟหรือว่าซอฟต์ดริงก์ต่างๆนะครับ บรรยากาศห้องเลาจ์ตอนกลางคืนดีกว่าตอนกลางวัน คนน้อยกว่ามาก พอคนน้อยปุ๊บตักอาหารก็ง่าย หยิบน้ำก็ง่าย นี่ เดี๋ยวตักข้าวมา นี่ แล้วก็โค้ก แล้วก็น้ำเปล่า คนแทบไม่มีเลย ให้ดู เทียบกับตอนเช้าไฟล์ขามาคนละเรื่องเลย เก็บไว้ในเป้เหรอ ชัวร์
Welcome aboard. Please. Welcome aboard. Please go sit your right now, please. Thank you. Go sit your right now, please. Thank you.
ที่นั่งของเราคือ 21K โอเค ตรงนี้ ภาพใน cabin ของ Boeing 787-10 ของ EVA นะครับ สำหรับอาหารไฟขากลับนะ จะมีไก่ในซอสพริก แล้วก็ มียำ จะเรียกว่ายำเลยเรียกว่าสลัดละกันสลัดไก่ผลไม้ ขนมปัง ซึ่งจริงๆตัวเลือกอาหารก็จะมีปลาอีกอันหนึ่ง ซึ่งปลาอันนั้นก็คือเหมือนกับไฟที่แล้วที่เบียร์กินนะ จากเซ็นไดมาไทเป ก็เลยไม่เอา เลือกมาเป็นไก่ อยู่ในซอสเผ็ดๆแทนนะ กับข้าว อาหาร จืดๆไม่ค่อยมีรสชาติ หมายถึงรสมันไม่ค่อยจัดนะมันค่อนข้างจืด เป็นอาหารที่ออกมาจากครัวของ EVA ถ้าเกิดว่าไฟล์จากเมืองไทยออกมาจะอร่อย เพราะว่าเป็นครัวการบินไทยนะขนมปัง ยังข้อดีของ EVA อย่างหนึ่งนะคือขนมปัง ยังอุ่นร้อนมาให้ การบินไทยไม่อุ่นร้อนแล้วที่ EVA ยังอุ่นร้อนมาให้พออุ่นร้อนมาให้เนี่ย มันทำให้ขนมปังพอใส่เนยแล้วเนยมันละลายแล้วมันก็จะอร่อย อร่อยกว่านะ มาดู Flight Entertainment กันบ้าง จากเครื่องลำแรกที่เป็น A321 เนี่ยไม่มี Flight Entertainment เราก็นอนนะอย่างเดียวเลย ทีนี้ในลำนี้นะ Boeing 787-10 มี Flight Entertainment ให้ แต่ว่าก็ไม่มีพากย์ไทยนะ เนื่องจากมันเป็นเครื่องของทาง ไต้หวันนะครับ ก็จะมีเป็นอาจจะเป็นภาคภาษาอังกฤษภาค ภาษาจีนนะ แต่ว่าก็จะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษให้ซับไตเติลไทยก็ไม่มีนะ แต่ว่า flight time มันก็แค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเกิดไม่ดูจะนอนก็ได้นะ เพราะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ลงแล้ว หนังก็ค่อนข้างหลากหลาย หนังอัปเดตใหม่ๆก็มีเยอะแยะเลย บางทีกดเข้ามาดูหน้าแรก เอ๊ะทำไมหนังมันมีน้อย อย่าลืมนะ กด drop down ข้างบนลงมา แล้วก็เลือกหนังประเภทต่างๆเนี่ยมันจะมีอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่เฉพาะที่โชว์ในหน้าแรกนะ บางทีมันหุบซ่อนอยู่ ถ้าใครไม่อยากดูหนังฟังเพลงก็ได้ แต่ก็นั่นแหละก็จะมีแต่เพลงจีน ถ้าเกิดใครไม่อยากดูอะไรเลยจะดูเที่ยวบินก็ได้นะว่า ตอนนี้เราบินถึงไหนแล้ว และอีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงจะบินถึงนะบินอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ บินอยู่ที่ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดเข้ามาดูที่หน้าจอนี้ จริงๆแล้วลำนี้มี Wi-Fi ด้วยนะ ถ้าเกิดจะต่อ Wi-Fi แต่ว่า Wi-Fi มันก็จะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ นอกจากนี้นะบนหน้าจอเนี่ยก็จะมี In-flight Shopping ซึ่ง จะมีรายการสิ่งของ ที่เราสามารถซื้อช้อปปิ้งได้โดยที่เป็นสินค้าปลอดภาษีนะครับ ซึ่ง เราสามารถกดดูแล้วก็ เรียกพนักงานต้อนรับเนี่ยมาสั่งได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครเข้าไปทางหน้าเว็บไซต์นะของ In-Flight Shopping แล้วก็สั่งก่อนที่จะมารับบนเครื่องเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะ 10% แบบนั้นก็ดีกว่านะ เพราะบางทีเนี่ยมาสั่งบนเครื่อง มันก็ไม่มีนะ บางอย่างอ่ะ มีคนสั่งไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เตรียมมาหรือเตรียมมาไม่พอ แต่ถ้าเกิดสั่งจากเว็บไซต์เนี่ยขึ้นมาถึงบนเครื่องเนี่ยได้รับแน่นอน หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ พนักงานลูกเรือเนี่ยก็จะเอาของที่เราสั่งเนี่ยมาให้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเกมสำหรับเด็กๆด้วย หรือว่าผู้ใหญ่แบบเราก็เล่นได้นะ เล่นเกมฆ่าเวลา ส่วนตัวเบียร์นะเมื่อก่อนเนี่ยก็ตื่นเต้นกับอะไรแบบเนี้ย หน้าจอดูหนังฟังเพลง ดูไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงปลายทางอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ละไอ้ฟังก์ชันพวกเนี้ยเปิดไอ้ตัวแผนที่การบินคาไว้แล้วก็นอนหลับจนไปตื่นอีกทีก็คือเครื่องกำลังจะลงแบบนั้นเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้การรีวิว flight จากเซ็นไดไทเป ไทเปกรุงเทพก็ขอจบไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องบิน คลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ